สนับสนุนโดย มูลนิธิมะเร็งท่อน้ำดี 7-Eleven และเคาน์เตอร์เซอร์วิส ชวนคนไทยช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งท่อน้ำดี
ร้อนเหรอวะ หน้าแม่งแดงเชียว
ร้อนก็ไปกินน้ำ พักแป๊บนะเว้ย
อะไรของมึงเนี่ยกูไม่ได้หิวน้ำ
เอ้าเหรอ กูเห็นมึงหน้าแดง นึกว่ามึงหิวน้ำ
หน้าแดงที่ไหนล่ะ บ้า
ระวังตูดมึงไว้เถอะ เดี๋ยวเสร็จไอ้วุฒิโดยไม่รู้ตัว เดี๋ยวจะหาว่ากูไม่เตือน
กูระวังมึงดีกว่ามั้ง
เอ้า อะไรวะ
เฮ้ยอะไรยังไงอะแกสามคนนั้นน่ะ
ขออนุญาตนะคะ ก็เป็นอย่างนี้อีกแล้วค่ะคุณ
โอเค เราคิดมากกันไปเองหรือเปล่าวะ
ฉันว่าไม่นะ เพราะว่าฉันน่ะ ก็ได้กลิ่นตุ่ๆจากสามคนนี้เหมือนกัน
กลิ่นอะไรอะแก
อ้าวก็กลิ่นอายความรักไง แต่ว่านะ เป็นรักสามเศร้านะแก
ฮะ ไอติว ไอบูธ ไอแฟงเนี่ยนะ
เออ นี่แกไม่สังเกตกันหน่อยหรือไงฮะ หึงกันสักขนาดนี้
แก ฉันก็สังเกตอยู่ แต่ฉันก็แค่สงสัยว่าความสัมพันธ์ของสามคนนั้นน่ะมันจะเป็นยังไง
อย่าบอกนะว่าไอ้สามคนเนี้ย เป็นเกย์ เฮ้ย หรือว่า น่าจะเป็นใบกันน่ะ
คุณพระ งั้นเราก็ต้องยิ่งจับตาสาวคนนี้ยิ่งเข้าไปใหญ่เลยเนี่ยสิแก
ได้ นี่ว่าแต่สมัยนี้ผู้ชายมันเป็นอะไรกันไปหมดนะแก
นั่นสิ แต่ฉันว่านะ ความสัมพันธ์ของไอ้สามคนเนี้ย มันต้องไม่ธรรมดาแน่
ฉันว่างั้นนะเราก็ต้องจับตาดูความสัมพันธ์ของสามคนนี้ดีๆแล้วล่ะ
นี่ แกรู้สึกเหมือนว่าตอนเนี้ย เหมือนเราเคยทำมาก่อนหรือเปล่าฮะ
เออ ฉันก็รู้สึกนะ
โอ้ยก็เมื่อวานเนี้ยเราดินทานิวกับเปียกอยู่นี่แบบนี้เหมือนกัน
จริงที่สุด หาน้ำกินดีกว่าเหนื่อย
เออ เสียพลังในการเมาท์มอยหมด
นี่พวกเราก่อนที่เราจะไปไหนกันนะพวกเราต้องจับตาดูสาวคนนี้ให้ดีๆผู้ชายสมัยเนี้ยน่ากลัวจะตายเห็นแมนๆเตะบอลคุยกันนะคะน่ากลัวที่สุด
ไม่มีที่ยืนให้กระเทยอย่างพวกเราเลยสมัยเนี้ย ป่ะ
เป็นไร
ไปแล้ว
เป็นไร
พีค ตอนเนี้ยเราเรียนถึงตอนไหนแล้วนะ
น่าจะเป็นเรื่อง การสืบพันธุ์ของมนุษย์และสัตว์ใช่ปะ
อ๋อ ใช่ใช่ ยากอ่ะ เราตามไม่ค่อยทันเลย
ไม่เห็นยากเลย ก็แค่การสืบพันธุ์ จริงไหมพวก
เฮ้ย ใช่ อยากตามทันไหมล่ะ เดี๋ยวเราจะช่วยสอน
ไอ้
มึงพูดเชี่ยอะไรวะ นิวอย่ายุ่งกับมันไอ้นี่มันตัวแพร่กระจายอสุจิ
มึงก็พูดเกินไปเจษ กูอ่ะเขาเรียกว่าคนใจบุญเว้ยใครอยากได้อะกูก็บริจาคก็แค่นั้นเองจบปะ
บ้า เจ๋งไงล่ะ
เสื่อมมากกว่าที่เราคิดอีกชอบ
เราก็สนใจบริจาคให้เราบ้างไหมล่ะแฟงเราอยากได้อ่ะ
วาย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 เยพัดงามหน้ามากเลยนะแก
เอาแกก็ฉันอยากได้นี่นา
แม่ หล่อนก็รีบเอาของตัวเองสิยะของตัวเองต้องมี
ใช่
นี่เดี๋ยวจะโดน
โอ้ยพวกนี้อ่ะพูดอะไรก็ไม่รู้บ้าที่สุดเลยอ่ะ
โอ้ยตอแหลนะนางปาน
อ๋อ ทำงาน
โอ้ย
นักเรียนเคารพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนักเรียน วันนี้นะครับ จะเป็นการเรียนชีววิทยาอีกวันหนึ่งนะครับ อาทิตย์ที่แล้วเราได้เรียนเรื่องของการสืบพันธุ์ของมนุษย์และสัตว์นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องเดิมกัน แต่ จะเป็นการเรียนภาคปฏิบัติครับ เอาล่ะเอาล่ะอย่าเพิ่งคิดกันไปไกลครับ คือ ครูจะให้นักเรียนนะครับ ได้ส่องดูอสุจิ จากเชื้ออสุจิจริง ๆ ผ่านกล้องจุลทรรศน์ครับผม ว่าไงครับ
แล้วเราจะเอาอสุจิใครครับครู
เรา
ไอ้ หยุดหยุดปล่อยกูลง ทำไมต้องเป็นกูด้วยวะ
เอ้าก็มึงเป็นหัวหน้าห้องอ่ะมึงต้องเสีย
เออมึงไม่ต้องอายหรอกไอ้พีทเดี๋ยวพวกกูช่วยเอง
ช่วยเหี้ยอะไรมึงไม่ต้องเลยกูจะกลับไอ้สัส
เฮ้ย
ใจเดี๋ยวไอ้พีท
ตลกแล้วแล้วทำไมพวกมึงไม่ทำเองวะ
เอ้าก็กูยังไม่มีอารมณ์นี่หว่ากูอยาก save ปริมาณลูกๆกูไว้บ้าง
โอ้ไร้สาระ
เฮ้ยไปเอาไปเอาไป
เฮ้ยมึงเชื่อกูก่อนมึงนั่นแหละไอ้พีท
เอาหน้าพี่เดี๋ยวก็ผ่านไป
เฮ้ยอะไรของพวกมึงวะเนี่ย
เฮ้ยใจเย็น
มึงเหรอเดียวเอง
เอาเข้าไปด้วยแป๊บเดียว
เชี่ยอะไรมึงเนี่ยมึงเอาไปกูไม่เอา
เฮ้ยเดี๋ยวดิกูกออยู่
อ่ะเอากูได้ไหมวะมีอยู่สัก2-3คลิป
ไม่ต้องไอ้เหี้ยเพราะกูไม่ทำเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยแล้วนี่ก็มาได้ไงเนี่ยนี่มันห้องน้ำชายนะ
เฮ้ยแล้วก็ผู้ชาย
บอลกันไหม
ช้างช้างนี่
เฮ้ยไม่พอไอ้มึงเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เปิดเฮ้ยเปิดดิเฮ้ย กูทำไม่ได้มึงก็โถ่ เปิด เปิดด้วยเฮ้ย โอ้ยกูทำไม่ได้มึงก็รู้เปิด
เร็วดิวะไอ้พีท เปิดคลิปดูดิ มึงทำได้ เชื่อกูเถอะ
เฮ้ยถ้ามึงไม่ทำ เดี๋ยวพวกกูเข้าไปชักให้มึงนะเว้ย
ไม่ต้องเข้ามาเลยเว้ย
พีทสู้ๆนะ
เดียวพีค
อ๋อ
เฮ้ยพวกอะไรออกไปเลยเว้ย
ออกไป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 
ระหว่างรอเพื่อนของพวกเธอนะครับเรามาดูนี่กันนี่คือกล้องจุลทรรศน์นะครับใช้ในการส่องวัตถุขนาดเล็กหรือสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่ตาเราเนี่ย มองไม่เห็นนะครับ นักเรียนเคยใช้กล้องจุลทรรศน์ไหมครับ งั้นดีเลยเรามาลองดูกัน เป็นเส้นผมแล้วกันครับเอาของใครดี
โอ๊ย
ขอดีๆก็ได้
นี่ค่ะครู
โอเค นี่
ขอโทษค่ะ ดีเลยสิยะ น่าจะลงหน้าแขนเมื่อกี้น่ะ สวย เออไม่สวยตุ้มตาม
นักเรียนครับ มาเส้นเดียวก็ได้นะนี่มาเป็นกระจุกเลยอะ
ไอ้หน้าล่ะโคตรเจ็บเลย
เอาละเอาละ ไหนใครจะลองดูบ้างครับ
ผมครับ
อ่ะเชิญ
เป็นไงวะ
โอ้นี่ผมจริงเหรอครับครู
ครับผม ไหนมีใครอยากดูอีกไหมครับ โอเคหลังจากที่เราได้ดูเส้นผมไปแล้ว คราวนี้เรามาดูอสุจิจริงๆกัน
อสุจิเลยเหรอ อ้าวพีทเสร็จแล้วเหรอ
โอเคเก่งมากไหนครูขอดูหน่อยสิ
เยอะเชียว
เฮ้ยไม่ธรรมดานี่หว่า
แหมเป็นหัวหน้ารวดเร็วทันใจไม่เหมือนมือใหม่เลยนะครับ
ทำยังไงหรอ
แตกเยอะไม่พวก
นี่ อย่าแซวเพื่อนนี่เขาอุตส่าห์เสียสละนะเนี่ย มันเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ พวกคุณก็ทำ ไม่ใช่หรอ
ไม่ค่ะ ไม่ใช่คนแบบนั้นค่ะ
ไม่เอานะครับไม่เอานะครับไม่ล้อเพื่อน หรือจะให้ครู เอาไปป้ายหน้าพวกเธอดีไหม
ปังปังปัง